สวัสดีค่ะ ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคกลาง ขอนำเสนอปัญญาประดิษฐ์ตามไปทุกที่แนวโน้มการใช้ เอ ไอ ในด้านการท่องเที่ยว ปัจจุบันโลกของเราอยู่ในยุคเทคโนโลยีเฟื่องฟูแบบไร้ขีดจำกัด เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในระบบเศรษฐกิจ และทุกๆอุตสาหกรรมอย่างเห็นได้ชัด การพัฒนาที่ไม่เคยหยุดนิ่งทำให้ เอ ไอ ฉลาดขึ้นทุกวัน เช่นเดียวกับอุตสาหกรรมอื่นๆ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็ยินดีที่จะรับเทคโนโลยีดิจิทัลใหม่ๆ มาใช้เสมอ นวัตกรรมที่โดดเด่นของ เอ ไอ สามารถใช้ประโยชน์ได้ครอบคลุมเกือบทุกขั้นตอน ตัวอย่างเช่น การใช้ เอ ไอ ในแอปพลิเคชันการเดินทาง ลูกค้าจะได้รับบริการที่น่าพึงพอใจ ที่มาพร้อมกับความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ลูกค้าสามารถจองตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรม และจองการเดินทางอื่นๆ ได้ด้วยการคลิกเพียงไม่กี่ครั้งบนสมาร์ทโฟน เรามาดูกันว่าข้อดีของ เอ ไอ ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมีอะไรบ้าง หนึ่ง ช่วยวางแผนการเดินทาง ตามรายงานของตลาดนักท่องเที่ยว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สมาร์ทโฟนหรือระบบแอปพลิเคชัน เพื่อวางแผนการเดินทาง โดยนักท่องเที่ยว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่กังวลเรื่องการเดินทาง เนื่องจากในสมาร์ทโฟนของพวกเขามีแอปพลิเคชันท่องเที่ยวที่ทำงานแบบอัจฉริยะ คอยแนะนำพวกเขาตลอดการเดินทาง สอง เพื่อประสบการณ์ที่ดีของลูกค้า คือช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในรูปแบบออนไลน์ แอปพลิเคชัน เอ ไอ เน้นให้บริการที่น่าประทับใจแก่นักเดินทาง เมื่อเปรียบเทียบกับบริการออฟไลน์ อย่างแชทบอทอัจฉริยะ ที่ให้บริการลูกค้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถตอบคำถามและให้คำแนะนำต่างๆได้อย่างรวดเร็ว สาม ช่วยในการประมวลผลและวิเคราะห์ข้อมูล ช่วยในการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลของผู้ใช้บริการ การวิเคราะห์นี้จะเป็นประโยชน์ในการประเมินความพอใจของลูกค้า เอ ไอ สามารถอ่านบทวิจารณ์ของลูกค้า และวิเคราะห์ถึงสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้ สี่ ช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงาน ธุรกิจท่องเที่ยวหลายแห่งใช้ เอ ไอ เพื่อตอบคำถามลูกค้าโดยอัตโนมัติทันที เช่น เอ ไอ Chatbot ในสายการบินต่างๆ ก็ช่วยผู้โดยสารค้นหาเที่ยวบินในราคาประหยัด ช่วยการจัดการกิจการ เอ ไอ จะช่วยให้ธุรกิจติดตามรีวิว หรือความคิดเห็นของลูกค้าบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียได้โดยอัตโนมัติ ธุรกิจสามารถตอบกลับความเห็นเชิงลบ และวิเคราะห์แนวโน้มของตลาดได้ รวมถึงวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้าได้ด้วย ช่วยให้ธุรกิจปรับปรุงกิจการ การขาย การบริการ และรายได้ได้อย่างตรงจุด หก กำหนดราคาแบบพลวัต เอ ไอ จะเป็นเครื่องมือในการกำหนดราคา โดยใช้การวิเคราะห์เชิงคาดการณ์ เครื่องมือจะวิเคราะห์ราคาของคู่แข่งได้เร็วขึ้น และเสนอราคาที่สมเหตุสมผลให้กับลูกค้า กลยุทธ์ดังกล่าวจะเป็นประโยชน์สำหรับธุรกิจในการดึงดูดลูกค้าให้มากขึ้น แนวโน้ม เอ ไอ ที่สำคัญสำหรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยว การใช้ เอ ไอ ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว พนักงานภาคบริการจะได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการนำ เอ ไอ เข้ามาทดแทนแรงงาน เพราะปกติการแข่งขันในอุตสาหกรรมนี้ก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว การมาของ เอ ไอ คือการมาเพิ่มคู่แข่งของพนักงานภาคบริการในระบบ ให้แข่งขันกันสูงขึ้นมากขึ้นไปอีก ต่อไปจะไม่ใช่คนเท่านั้นที่แย่งงานกันทำ เพราะคนต้องไปแย่งงานกับ เอ ไอ ด้วย ซึ่ง เอ ไอ ที่ว่านี้มีแนวโน้มว่าจะฉลาดมากกว่านี้แน่นอน เทรนด์การใช้ เอ ไอ ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว หนึ่ง แอปพลิเคชันการเดินทางที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ เอ ไอ นำเสนอแผนที่การเดินทาง เพื่อช่วยให้เราเดินทางไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวตามที่วางแผนไว้ สอง ทำงานเสมือนผู้ช่วยส่วนตัว เอ ไอ จะช่วยให้การสนทนาแบบดิจิทัลง่ายและสะดวกขึ้น เราสามารถจองตั๋วเครื่องบินและโรงแรมได้ด้วยคำสั่งเสียง สาม แอปพลิเคชันที่ใช้ เอ ไอ เพื่อให้สามารถเข้าถึงแบบออฟไลน์ สำหรับจองตั๋วและส่งการแจ้งเตือนเกี่ยวกับการเดินทางอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว จะใช้เทคโนโลยี เอ ไอ และ เอ็ม แอล Machine Learning มากขึ้น เพื่อนำเสนอแพ็กเกจวันหยุดให้กับลูกค้ารายบุคคล สี่ เอ ไอ จะเข้ามาสนับสนุนการชำระเงินด้วยบัตรเงินสดแทนเงินสด ทำให้การชำระเงินค่าตั๋วไม่ยุ่งยากอีกต่อไป คนทำงานสายท่องเที่ยวต้องปรับตัวอย่างไร การนำ เอ ไอ มาใช้ประโยชน์จะมอบประสบการณ์ที่สุดประทับใจให้กับลูกค้า ผ่านแอปพลิเคชันที่รองรับการเดินทางแบบครบวงจร เมื่อใดก็ตามที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สามารถนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ในระบบงานได้อย่างสมบูรณ์ นั่นคือผลกระทบใหญ่ต่อบุคลากรหลายตำแหน่ง อย่างที่บอกว่า เอ ไอ คุ้มทุนกว่า เอ ไอ ไม่มีปากมีเสียง ตั้งหน้าตั้งตาทำงานโดยไม่บ่นหรือเถียงแม้แต่คำเดียว แถมยังมีเสถียรภาพทั้งในการทำงาน และมาตรฐานของงาน ให้เป็นไปตามโปรแกรมที่กำหนดไว้ เพราะฉะนั้น การปรับตัวจึงเป็นทักษะสำคัญในการเอาตัวรอด เพื่อให้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานที่เข้าสู่ยุคดิจิทัล ไม่ว่าจะด้วยการใช้จุดแข็งของตนเอง ขยับขยายหรือปรับเปลี่ยนแนวทางไปทำส่วนอื่นที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สิ่งที่รู้จัก รวมถึงเปิดโอกาสให้ตนเองได้มีความสามารถด้านอื่น เพื่อจะได้กลายเป็นคนที่มีความสามารถและศักยภาพมากกว่าเดิม แล้วนำมาปรับใช้ให้ทำงานได้หลากหลายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ในสายงานเดิมหรือย้ายไปสายงานอื่นก็ตาม พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ